สวัสดีครับ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ฟรีมารีวิว แอปนี้ชื่อว่า Castin เป็นแอปอ่านข่าวได้เงินจริง สำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวแอปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถคลิกลิ้งค์ดาวน์โหลดตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นหน้าตาของแอปจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ กดเข้าไปในตัวแอปเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใครที่เข้ามาตอนแรกๆต้องล็อกอินก่อนผ่านเฟซหรือ Google นะครับ พอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้าไปสู่หน้าตาหลักแบบนี้นะครับ แอปนี้เป็นแอปอ่านข่าวเล่นไม่ยากได้เงินจริงด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับ เพียงแค่เรากดเลือกข่าวที่ต้องการจะอ่านนะครับ สมมุติเลือกข่าวอันนี้ เลือกเลื่อนหน้าจอแบบนี้จะเห็นลูกกลมๆตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนจนกว่ามันจะเต็ม เราจะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับ เราสามารถสะสมเหรียญเนี่ยเอาไปแลกตังเข้า True Money Wallet ได้ฟรีนะครับ ย้ำว่าฟรีไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เรามาอ่านข่าวแบบนี้เห็นไหม มันจะมีข่าวให้เราอ่านเราก็อ่านไปแบบนี้ เลื่อนหน้าจอ ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ แค่เลื่อนหน้าจอมันก็จะหมุนไปแล้วเห็นไหม ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้ว เราก็เลื่อนไป เดี๋ยวท้ายคลิปจะสอนวิธีการแลกเงินเข้า True Wallet ให้นะครับ ยังไงก็ดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจนะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็เลื่อนหน้าจอจนกว่ามันจะเต็มนะครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ พอเต็มแล้วเราก็กดคลิกเพื่อสะสมกดรับ นี่เราจะได้มา ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ แล้วก็เลือกข่าวแบบนี้แล้วก็อ่านนะ มันจะมีลูกกลมๆด้วยเราก็เลื่อนจนกว่ามันจะเต็มเหมือนเดิม เราก็จะได้คะแนนนั่นเองนะครับ คะแนนตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นยอดของฉันเหรียญตรงนี้นะครับ คะแนนตรงนี้เราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นตังเข้า wallet ได้นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย คอยจะเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย เหรียญเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ตอนนี้แอดมินมีอยู่ หนึ่งหมื่น แต้ม ก็ประมาณ เอ่อ ห้าบาท หกบาทนี่แหละนะครับ วิธีการถอนจะถอนยังไงนะครับ ก็มาคลิกตรงถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เลยการถอนเงินถอนเข้า True Money Wallet นะครับ เนี่ยเราสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนั้นแอปเนี่ยมันถอนขั้นต่ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ตอนเนี้ยทางแอปเขาอัปเดตมาใหม่นะครับ ถอนขั้นต่ำแค่ สิบ บาท จะถอนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ สิบ บาท จะใช้คะแนนอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ เราก็อ่านข่าวสะสมเหรียญตรงเนี้ยเอามาถอนเงิน เอามาแลกตังเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ ถอนสูงสุดได้ถึง ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ True Money Wallet หรือใครต้องการถอนเข้า PayPal ก็ได้นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ หรือใครจะถอนเข้าการเติมเงินมือถือก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย บาทนะครับ ใครสะดวกถอนอันไหนก็ถอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแอดถอนเงินจากแอปเนี่ยไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็คือถอนไปล่าสุดเลยเข้า PayPal หนึ่งร้อย บาท มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับถอนเข้า PayPal แล้วก็ถอน หนึ่ง บาทเข้า True Money Wallet ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นนะครับ ถอนฟรี หนึ่ง บาทก็กดถอนไปแล้ว ก็ แล้วก็ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย ห้าร้อย เยอะแยะมากมายนะครับ ผมถอนไปเยอะมาก ก็ได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ส่วนเมนูเชิญเพื่อนเราสามารถเชิญเพื่อนตรงนี้ได้นะครับ แชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนดาวน์โหลด เราก็เพื่อนก็จะรับคะแนนฟรี เราก็จะรับคะแนนฟรีเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็กดรับได้นะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถกดเช็คอินทุกวันได้ รับเหรียญฟรีทุกวันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอป Cassin แอปอ่านข่าวได้เงินจริงนะครับ ใครที่สนใจย้ำว่าลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ